สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมนนท์แล้วก็ยายนะครับ วันนี้เราจะมากินไก่นึ่งสมุนไพร ไก่บ้านใช่ไหมยาย อันนี้เป็นไก่บ้านครับ คุณผู้ชมไม่ใช่ไก่ ไม่ใช่ไก่พันธุ์ครับดู นี่ อันนี้เป็นน่อง อันนี้เป็นอะไรยาย
อันนี้เป็น โอ่งมัน
<laughs> อย่างก็
<laughs> หน้าอกมันเนี่ย
อ๋ออกไก่ใช่ไหมมาครับ มากินด้วยกันครับคุณผู้ชม นี่วันนี้ผมมีข้าว แต่วันนี้ยายมากินเพราะว่ายายกินข้าวมาแล้ว
อันนี้มีน้ำซุปด้วย
มาเอามาให้ผม ผมจะกิน เอายายกินไก่เลย เดี๋ยวผมกินข้าวไว้ด้วย
น้ำซุป
มาครับคุณผู้ชม หาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับ ไก่ นึ่งสมุนไพร ไก่บ้านนะครับ อืม
นึ่งจนเปื่อยเลย
อืม
จิ้มน้ำจิ้มแซ่บ
ปกติไก่บ้านมันจะเหนียวนะยาย
อืม ไก่น้องอ่อนอยู่
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาจะคว่ำผมขอจับสิก อือนี่ครับคุณผู้ชม น่องไก่ มือเลอะหมดเลย
อยากกินมากินกับยายนะ
อร่อยมากครับผมบอกเลย
ยายจะนึ่งให้กิน
ไปลืมจิ้ม อืมอืม
ใบมะกรูด
อืมหอมปะ
ตะไคร้
มันหอมมากเลยครับ ตามด้วยข้าว อืม อร่อยใหญ่ อืม อร่อยครับ อืม น้ำซุปครับคุณผู้ชม อืม ไก่ มีนี่นะแม่ เขาเรียกว่าอย่างก็
กึน
กึ๋นไก่ครับอันนี้ผมชอบที่สุดเลย มันแบบมันเคี้ยวมันอะ มันมีความเหนียว อืม
ยายจะกินตูดมัน
อืม
<laughs> เนื้อ
อันนี้เป็นตรง น่องขา อันนี้เป็นตรงอกครับ อืมข้าว อืม อืม
อยากกินก็มากินกับยายเด้อ อร่อย
ช่วงนี้โควิดครับ ออกไปไหนไม่ค่อยได้ผมก็เลยอยู่บ้าน ตอนเย็นก็ไปถ่ายคลิปกับพี่เกม อยู่อย่างเงี้ย
ออกไปไหนไม่ได้เดี๋ยวเอาโรคมาติดยาย ยายมีโรคเยอะ
อืม อันตรายเนอะ คุณผู้ชมก็เวลาออกไปไหนก็ใส่แมสล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เวลาออกไปเที่ยวออกไปอะไรแต่ผมแนะนำให้อยู่บ้านครับ อันตราย
เมื่อวานยายไปยายไปหาหมอหมอบอกอย่าให้วัยรุ่นออกไปไหน
อ่า
มาติดคนป่วยง่าย
อืม คนที่มีโรคเยอะๆติดง่าย
อืม ติดแล้วไม่หายด้วย
อ่า อันตรายครับป้องกันตัวด้วย เป็นห่วงคุณผู้ชมครับ <laughs> อืมไก่ อืม อืม
ตำกระเทียม
อืม
กับพริกไทย
เอาหมักใช่ไหม
แล้วเอาหมักเรานึ่งเอาใบมะกรูดรองใต้ไห
อืม ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่ช่วยกันติดตามช่องผมตอนนี้เดินทางมาถึง สามหมื่น subscribe แล้วครับตอนนี้ ผมหวังว่าปีนี้อาจจะถึงแสน <laughs> ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ จะพยายามทำคลิปดีๆให้คุณผู้ชมดูครับ
จะได้มีเงินเรียนหนังสือ
อืม <laughs> อืมอืมอร่อย
ตอนนี้กำลังเรียนช่างอยู่
อืม เรียนฟังนะ <laughs> อืมเรียนฟังนะ
ช่าง
<laughs> อืม น่องเดียวยังกินไม่หมดเลยคุณผู้ชม มันอร่อยครับ หนังหนัง นี่
จบช่างแล้วจะได้มาซ่อม
ไม่รู้อะ
ซ่อมรถ
จบมาผมก็ทำ YouTube ต่อ <laughs> อืมอร่อย อืม อืม กินข้าวต่อครับ
อยู่บ้านทำกินเอง
อืม อืม
ตายังไม่มากินข้าวเลย
ตาทำงานอยู่หลังบ้าน
กูแบ่งมาให้ตากินมั่ง
อืม หมดแล้วหนึ่งน่อง อืม เคี้ยวมันเลยเชียว
ไก่
อืม มีตับด้วยใช่ไหมใหญ่
อืม
นี่คุณผู้ชมครับ ของแซ่บ กินกับข้าวเหนียวนะผมบอกเลยสุดยอดแต่วันนี้มีแต่ข้าวเจ้าครับก็เลยกินอย่างเงี้ยแหละ
ยายไม่ได้นึ่งข้าวเหนียว
เป็นไร
เจ็บปะ
เงือ อืม
<laughs>
กินไก่
มันเหนียวเนี่ย
หนังครับทุกคน หนังครับ อืม ยายอิ่มอ่ะ ยายกินข้าวมาแล้วครับคุณผู้ชมแต่ผมยังไม่ได้กิน อืมเนื้อ อืม ข้าวหมดจานเลย อืม กินไก่ต่อ น้ำจิ้มแซ่บมากเลยอันนี้ยายตำเองใช่ไหม จริงๆครับคุณผู้ชม แซ่บเวอร์ อืม
ไม่ตำเองไปซื้อมาจากไหนน้ำจิ้มอ่ะ
อืม <laughs> อืม มันเป็นไก่บ้านครับเหนียวหน่อยนึง แต่อร่อย ติดเขี้ยว อืม อีกสักนิดนึงก็พอแล้วครับอิ่ม มุมบ้านผมมีถ่ายไม่ค่อยเยอะ มันร้อนครับ
ปืนต้นนี่มันบ่อย
อ่ะ
มันลำไยนี่
อืม
เดี๋ยวไอ้เกมไทยนะ
เดี๋ยวผมจะไปลองดูครับเพราะว่าถ่ายตรงนั้นมันต้องถ่ายตอนเย็นเพราะว่าถ้าถ่ายตอนกลางวันไม่ได้มันร้อน แล้วแดดมันจ้า
เห็นไหม ห่มเยอะก็ยกคือ
ใช่เดี๋ยวจะลองไปถ่ายดูครับ ไก่ อืมตรงนี้เหนียว ตรงนี้เหนียวอ่ะ อ้ายแซ่บมากครับคุณผู้ชมวันนี้ ขอซดน้ำครั้งสุดท้าย อืม โอ้ยแซ่บมากวันนี้
เอาตับเนี่ย
เอาไว้ก่อนลาทุกคนก่อน <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย